ตื่นเช้ามาก็ต้องตรวจเช็คความเรียบร้อยความสะอาดของเครื่องมือทำมาหากินซะก่อนพี่น้อง เป็นอันดับแรก เพราะว่าเครื่องมือทำมาหากินเป็นส่วนสำคัญในการประกอบอาชีพของเฮาครับพี่น้อง สตาร์ทรถไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็เช็ดรถไปนำ ฟังเสียงเครื่องไปนำครับพี่น้อง เพื่อที่ว่าสิมีอีหยังผิดปกติบ่ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็มองหาของกินตอนเช้าๆที่ง่ายๆแล้วพี่น้องเอ้ย อันใดที่มันง่ายและก็ประหยัดเวลาในการเฮ็ดอาหารเช้าครับ มองหานี่ล่ะ ของง่ายๆ ของกินแบบง่ายๆนี่แหละครับพี่น้อง ที่แม่บ้านเพิ่นสั่งมาไว้ให้ เช้านี้ก็สิแล้วย้อนก๋วยจั๊บอุบลนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พอดีแม่บ้านเพิ่นเห็นเขาเจ้ามีโปรโมชั่นซื้อ 12 แถม 1 ว่าซั่น ก็เลยสนใจว่าเอามาทดสอบลองเบิ่งกันนะว่าซั่น คือสิเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่นดอกว่า กินง่ายๆช่วงเช้าแล้วๆก็สิได้ออกไปหาทำมาหากินล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นครั้งแรกครับที่ลองทดสอบเฮ็ดลองเบิ่ง โอ้ ผมก็ว่ามันเป็นตาแซ่บอยู่เด้ กลิ่นหอมทวนๆครับพี่น้อง ผมก็เติมไข่ลงไป เพื่อที่สิเพิ่มสารอาหารแหน่จักหน่อย ให้พยายามคนดูๆนะครับพี่น้อง คันซั่นมันก็สิติดก้นกระทะ แล้วเรียบร้อยแล้วก็สิมาปรุงเครื่องปรุงข้าวแล้วพี่น้อง บาดนี้ โอ้ กลิ่นหอมทวนๆพี่น้องเอ้ย ใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่ ทดสอบเบิ่งแล้วก็ถือว่ารสชาติสุดยอดอยู่เด้พี่น้อง ก๋วยจั๊บอุบลนี่ครับ